ชาวนาอดใจรอประกันรายได้ข้าวปี 4 จ่ายไร่ละ 1,000 บาท พร้อมชงเข้าครม.สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ข่าวดี ชาวนาโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท พร้อมชงเข้าครม.สัปดาห์หน้า หลังหารือนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าได้หารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ทำเนียบรัฐบาล ถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 4 ทั้งนี้นายกสั่งการให้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ตามที่มีข้อมติที่กระทรวงพาณิชย์เสนอผ่านคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค.โดยให้ดำเนินการทั้งนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท รายละไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ส่วนรายละเอียดวงเงินดำเนินการให้คำนวณตามสถานการณ์ข้อเท็จจริงที่เป็นในปัจจุบัน เพราะขณะนี้ราคาข้าวปรับตัวดีขึ้นมาก ก่อนหน้านี้นบข.ได้มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 โดยใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับ 3 ปีที่ผ่านมา มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกว่า 4.68 ล้านครัวเรือน กำหนดระยะเวลาขึ้นทะเบียนสำหรับข้าวนาปีตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 สรุปนะคะคุณผู้ชม สรุปเบื้องต้นใน 2 ส่วนคือ 1. การสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน และ 2. การประกันราคาข้าว ยืนยันว่ามีงบประมาณเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างแน่นอน และนายกยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้จะดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องต่อไป ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีค่ะ
กันมาเยอะแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้สักทีหนึ่งเรื่องของเงินข้าวครับ 1,000 บาทต่อไร่จำนวน 20 ไร่แล้วก็โครงการประกันราคาข้าววันนี้มีการหารือนอกรอบกันระหว่างนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีจุรินทร์นะครับยืนยันว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 15 พฤศจิกายนนี้อ้าวแสดงว่า 15 พฤศจิกายนเอาเรื่องนี้เข้าให้ครม.อนุมัติแล้วก็จะมีการเร่งจ่ายเงิน ไอโครงการไร่ละ 1,020 ไร่แล้วก็ประกันราคาข้าวต่อไปต้องตามกันต่อว่าจะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่แต่ว่าอันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีแล้วนะว่าเอาเข้าสู่ที่ประชุม15 พฤศจิกายนนี้ตามต่อว่าจะได้วันไหนอะไรยังไงเพราะตามขั้นตอนคือต้องรอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนแล้วกระทรวงการคลังก็ไปหาเงินมาพอกระทรวงการคลังไปหาเงินมาก็จะมอบเงินให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มอบให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งก็จะมีรายชื่ออยู่แล้วโอเคนะข่าวดีนะครับ